ดี ดีทำให้ละเมียดละไมเวลาส่งงานลูกค้า 44 มิลเลียม ปูนกับทรายหินต้องผสมผสานกัน อย่างลงตัว ตามหลักฟิสิกส์แล้วหรือวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าออกแคกแอคซินอน ไม่เหมือนเดิมแล้วมึงจะทางที่ยังดูนี่มักอันนี้เฮ็ดไปพยายามโคเลโคเลให้ดี กูเลยเมื่อยกับพวกสู เฮ็ดงานการกันนี่ กินเขาว่ามันขาซึกเฮ็ดงานว่ามันลิงป่วยกูบอกหลายเทื่อว่านี่ดู มึงต้องเฮ็ดชัดเจนนี่มึงต้องโคเลให้มันได้นี่การเนี่ยการประสานสัมพันธ์
เออ กูบอกมึงเฮ็ดหลายเจียแล้วมึงเฝ้าเฮ็ดงานหยังน่ะ
นี่ระหว่างปูนนี่
บ่ไปเฮ็ดแต่งานเฮ็ดซ่าๆเออย่ำนั่งเล่นนะครับผู้สาวเฝ้าไป
เอากูสิสาธิตให้ เฮ็ดไป โอเค ตรงสวย ดูไปต้องให้เฮ็ด ยังหลายเทื่อ
เป็นไรครับ
ตกแบบ เอียง
เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดรายการเด้
ฮะ
รายการไง
ข้อยยืนซ้อมเบิ่งโดนน่ะนะ
กูก็เฮ็ดรายการกู
รายการอิหยังของเจ้า
สิสาธิตการปูกระเบื้อง
อิหยังเสือมาใส่อิหยัง
เป็นหยังอ่ะ
ใส่ละมาดบ่
มาตัวเสือเปลี่ยนนิสัยเนาะ
ใส่แล้วผู้หน้าคนคุมงานเขาไปใส่แล้ว
ก็ เขาบ่อยู่ผมก็บ่ได้นี่มีพิธีกรยิ่งบ่อยู่ผม
แล้ว ไม่เฮ็ดอิหยังของเขาอยู่นี่
ก็มาซอยเขาเป็นเจ้าโฟร์แมนสั่งงาน
ปูนเขาแข็งเบิดเขาแห้งน่ะ
แข่งกับซอยกันกับเขาเนาะ เป็นหยัง พิธีกรบ่อยู่พิธีกรยิ่ง
ผู้ใดมาอยู่อีก
โรงแรมบ่อยู่ก็เลยเฮ็ดงานบ่ได้
เนี่ย
ครับ
น้องแรมมาอยู่นี่คือเฮ็ดงานบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่นโรงแรมติดผู้บ่าวมาบ่ได้มื้อนี้
คือต้องมีแนวขอกน้ำจึงเฮ็ดงานได้
มันต้องมีแนวความงามครับ
ไปถอดออกไปไว้ให้เขา
ถอดเอาไว้ได้คือมื้อนี้พิธีกรก็ต้องเป็นให้เต็มตัวพิธีกรยิ่งบ่มามึงเข้าใจแน่
เอา
คุณโปรดิวเซอร์ก็หาให้ผมตัว
บ่มีพิธีกรผู้หญิงนี่เฮ็ดงานบ่ได้บ่
บ่ได้มันเสียลุกบุคลิก
ต้องมีแนวของน้ำ
จ้ะ หาให้เลยนะ
ไผวะดีวะ
หามา
เดี๋ยวลองสิหาให้ลอง
ไอ้ นี่เลยหาให้เด้อมึงจะตัวไปเด้ออีนี่มาดิ
เดี๋ยวหาให้
ก่อนครับ
ไปหาเปลี่ยนสูตร
โอเคโอเคครับขอเด็ดๆนะ
เขารายการตัว เอาเด็ดๆแต่ว่าห้ามมายุ่งหม่องนี้นะเขาสิเฮ็ดงานเฮ็ดการ
โบโบ โบโบ โอเคโอเคโบอยู่ครับ แต่งตัวรอมาแล้วนี่ใส่
อิหยัง
ที่คุยกันไว้น่ะใส่
พิธีกร
พิธีกรนั่น
ไม่นี่นัดน้องเข้ามาได้ล่ะ
ได้ทุกอย่างแน่เนาะ
ได้
เฮ็ดได้หยังใส่ทุกอย่าง
แบบ ขาวหมวย อึม <laughs> สูงพร้อม
เอ้ย
สูงประมาณนี้
เอ้ย จะพุ่งเหลาเลย
เด็ดคักอ่ะ บอกให้น้องแต่งตัวแบบเซ็กซี่มาเลย
มาแล้วเนาะ
นี่รอถ่านนี่รถตู้
อ๋ออยู่รถตู้โอเคเลยเจอกันครับรอดูโอ้ลูกพี่จอนนี่ส่งหยังมาให้อีกเนาะวันนี้เนาะ
บรรยากาศดีเว้ย
บรรยากาศดีแต่ว่าเบิ้งวันนี้งามเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเลยเนาะอีดีเลย
นี่น้องเขาถ่ายนี่เดี๋ยวก็เปิดให้ เนี่ย
พุ่งเหลาเลยนะ
เตรียมตัว พร้อมยัง
เอ้ยเร็วๆ
เดี๋ยว
ที่รัก
อย่าเปลี่ยนใจนะ
โบเปลี่ยนใจ
หลายเทื่อล่ะ
เอาละเอาละ
เจ้า ห้ามลืมโรงแรมนะ
โบลืม
จ้า
เอ้ยเดี๋ยวมึงเข้าไป
เอาเอา
กลับ เข้าไปออนไปเอาหน้ายังนี่
เอา
ฮะ
อีคำติ๊กมันบ่
น้องติ๊กไง
น้องติ๊กไอ้ตูดกินนะ
แม่นยัง
แม่น
โอ้กูย่านมันกูย่านมัน
เอา คือบูลลี่น้องยังสิ
มึงเอาผู้อื่นมากกะได
เอา
เป็นหยังล่ะ
มึงกระตูดกูเบิดตัว รายการนี้แฮง
นี่สูงขาวหมวยอึมนี่
มักให้บอกคนนมยังไงน่ะมักให้บอกฮะมักให้บอก
มักอยู่แต่ มักอยู่น้องนุ่งเนาะ แต่ย่าน ข่อยเฮ็ดบ่ลงอันนี้น้องนุ่งข่อย นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ยังเป็นทางการเลยกันอะไรกันก็นะฮะกับพวกเรานะครับรายการทั่วทีปถั่วแดนนะครับวันนี้กับน้อง
ติ๊กพันนิพานะคะ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่แต่ปกตินี่ต้องอวบอวบอึมอึม
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็อวบอึมกันนะน้องรักน้องรัก
เออดูเหรอนมอารมณ์ดีนะนี่
นุ่มอารมณ์มีนุ่มอะไรวะ
มีแต่หัว
ว้ายมีแต่หัวขวัญ
<laughs>
โอ้ยหาขวเอ้ย
เฮ้ยมุกนี้ซื้อ
อ่ะนะครับวันนี้ก็พากันพี่น้องไปดูหัวว้ายพ่อแม่ พาพี่น้องมาดูสถานที่ที่เขาเอ่นว่านี่แหละครับปากมูนเต็มๆต้นกำเนิดมูนเลยเห็นบ่
แมน
คือลงจากนี่แหละครับพี่น้องเบิงนี่แหละกันสิพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศฟังทั้งนี้นะครับ
แพนกล้องมาเลยค่ะ
นี่นะครับ นี่งามบอลน้องคำติก
สวยสวยแต่ว่าร้อนไปหน่อยนะวันนี้
ร้อนไปหน่อยเพราะว่าเพื่อภาพที่สวยงามนะครับก็จะเห็นความแบบผู้ดีมีหินแบบสมัยเก่าแก่
ใช่
นะครับ บรรยากาศจังสี่แม่นะครับน้องคำติกก็ได้มามื้อนี้ก็ถือว่า บรรยากาศได้เหมือนกัน
แล้ว ทีมงานเด้อตัวกูว่าให้แต่งตัวไปเล่นทะเลสาบหน่อยนี่
ต้องขอโทษน้องคำติกหลายๆเพราะว่าสื่อสารผิดรูปแบบเพราะไอ้จอนนี่เราสื่อสารผิดบอกโปรดิวเซอร์มาผิด
เออพ่อใหญ่จอน
ที่แรกว่าสิไปแบบ banana boat เป็นบ่น้อง
โอ้ย แม่นนี่โยบแบบโยบโยบ
เลยพลาดเลยมื้อนี้โอ้ยนะครับเลยบ่ได้โซ่นุ่มหัวเลย
หัวนม
<laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับอันดับแรกจะพาพี่น้องไปดูคำว่าอะไรนะ
ไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะ บันไดปลาโจรนะคะ
บันไดปลาโจรที่เขาเคยได้ยินตลอดนี่เห็นบ่
ปลาโจร บันไดปลาโจรว่าเขาว่าเข้าใจว่ามันคือหยัง
มันสิ บ่เข้าใจแต่สิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนนี้แหละแล้วพี่น้องสิอึ้งว่าบันไดปลาโจรคือหยัง อ่ะตามมาครับพี่น้องนี่แหละครับ
แมน
นี่แหละครับบรรยากาศนะครับจะเห็นตอนนี้เขาลงมาตรงนี้นะใหญ่แห้งครับบรรยากาศใหญ่แห้งแล้ว ก็จะมีไส้เพราะมักตรงนี้แหละหมองไส้หมองหยังแม่นว่าคำติก
ใช่อันนี้เขาเรียกปากเขื่อนไหม
นี่ ฮะป่าเขื่อนเลย
ตรงนี้ปากเขื่อนเหรอ
ใช่ถ้าเราปล่อยทางนู้นปั๊บมันก็จะไหลไปนู่นเลย นี่ใช่ไหมที่คำติกบอกว่าเอียงก็
บันไดปลาโจร
โอ้ยมาหอดคันพี่เลยครับนี่เป็นคันจังสี่เลยเด้อพี่น้อง
แต่นึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นยังไง
ลักษณะคือสิจุ๋ยพอเห็นป่ามาตามเฮาใส่ไส้บ้านเฮาอะนะ
เขาเรียกว่ามันแบบทวนน้ำหรือเปล่า
มันท่วนน้ำขึ้นมาโดดได้น้ำกระโดดย้อย
ปลาขึ้นมาวางไข่
ก็สิขึ้นมาเรื่อยๆเป็นพักเป็นพักนี่บ่
ขึ้นมาว่างใครบ่
ใช่ปลามันจะข้างล่างอันนี้เป็นเขื่อนใช่ไหม
อ๋อ
ปลามันจะข้างล่างจะขึ้นมา
โอ้
เขาเอาวิถีชีวิต ชาวบ้านมาทำมันนี้หรือเปล่า
ใช่แล้ว นะครับ นี่คือมาเป็นพักจังซี่เรื่อยๆนี่ นะครับ
โอ้มีปลาหน่อยนะแต่ว่าตรงนี้เย็นมากเลยนะ
แต่ถ้าลงไปอันตรายบ่ครับนี่
มันเย็น
บ่หรอกเนาะ
บ่ดอกเนาะเหรอ
อ๋อมันเป็นพักลงไปอยู่แล้วเนาะ นะครับนี่น่าเล่นมากนะ เอาไหมครับจริงลงไหม
ว้ายเป็นบ้าบ่แล้วมันสิโจรคือมันยังแดงมันสูง อย่าไปเฮ็ด
แต่
โอ้น่ากลัว
อันตรายครับลองเรียนแบบ
น่ากลัวมาก
นะครับ นี่แหละครับก็เป็น บรรยากาศ ปลากระซิขึ้นมา กระโดดขึ้นมาตามขั้นตอนของมันนั่นแหละครับ สวยงาม
แต่ว่าเสียงน้ำดังมากนะอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดนะอ้าวจะเฮ็ดว้าย
แมน นะฮะอันนี้ให้หยอกหยอก หยอกน้อง หยอกน้องนะฮะแต่มันหยอกแห้งกว่าอีบ้านี่นะ นี่นะ
เฮ้ยแม่เพิ่นนอนอยู่หมดนะ
ใส่
หาปลาตอนกลางคืน
จะหาปลากลางคืน ก็จะ
เห็นแบบยางมาสิเห็นพวกอุปกรณ์ดักปลา นี่อันนี้คืออะไรนี่ไม่เข้าใจ
จุดปลดขี้อ่ะ
จุดปลา จุดปลาไหม
ตรงนี้ ฮะ
จุดปลานี่ไงจุดปลา
รีวิท มันจะตะลุลงมาจุดขี้เนี่ยเป็นห้องน้ำ
ใครว่า
มันเป็นศัพท์ของเขา
ใช่เหรอ
ใช่
มั่วอีหลี
นะครับบรรยากาศ น้ำเย็นบ่ก็อยากรู้พี่น้องสดชื่นเด้
น้ำร้อนปลาเป็น เอาคือบ่ตอล่ะ
น้ำเหม็นปลาตาย
<laughs> ตกภาษาไทยได้ดิ
โอ้ยเย็นมีแห้งครับ
เออน้ำเย็นจริงตรงนี้น่ะ
อยากเล่นนี่เล่นอยู่นี่บ้านที่บ้านขึ้นไปเบิ่งไส้
เอา ว้าว อีไม้
เอียง
ตกใจเบิด
นี่แหละครับพี่น้องบ้าหนังกันแล้วเดี๋ยวสิพาน้อง
คำติก
คำติกนะครับ
เออ
ไป อยากกินปลาบ่
มีปลาคอบอแบบนี้มันมีปลาคอบอพวก
ปลาข้อไอ้ก็โอเคเด้
ข้อหักอยู่บ่ข้อหักอยู่
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะพากินปลาคอ นี่แหละแต่สิหาอยู่นี่ให้แน่นอน
ได้แบบ
อยากกินแบบใด
จีเนาะแบบจี
อยากได้แบบจีนบ่เดี๋ยว
แบบหิมๆนี่คือสีดี
เดี๋ยวได้เดี๋ยวสิจีหิม สิพาไปกินแซ่บๆสิพาไปกินแซ่บๆ
อุ้ย หอนดักโอ้ย หอนนี่พี่
สิพาไปกินแซ่บๆ
เอาอยากไปกินแบบกันนี่แหละลองหั่งแต่ว่าห้างบ่มีคนพาลงหาวะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวไอ้สิพาไป ไปย่างตามไอ้มา
ไสมื้อเช้านี่ก็พาว่าสิบอกเอ้ยมื้อเช้านี่บอกว่าสิพาไปพัทยาน้อย บอกว่าติ๊กแต่งตัวสวยๆเซ็กซี่เด้อเฮาก็ใส่เกาะอกไปเด้ก็สิโดดน้ำพัทยาบัดห่ามันไปฮอดผัดพาเฮาไปเบิ่งอัน อิหยังเกาะปลาโจรน่ะ อยู่อันเขื่อนแม่น้ำมูล บัดนี้ก็เลยจ่มว่าโอ้ยอยากกินปลาน่ะให้อภัยได้เด้ เฮาอะอยากกินปลาบัดนี้ว่า ขอแก้ตัวไปกินปลาเผาได้บ่ได้เพิ่นว่าได้เพิ่นน้องสบายอยู่แล้วพี่มาเบิ่งบัดนี้อีหยังปลาอีหยังพากูมาตึกแหนี่เอา อีหยัง มันหาพี่แรมน่ะพาไปกางตงกางเต็นท์เอาไปกางตงกางเต็นท์กินอาหารแบบดินเนอร์ดิบดี ตัดมาภาพ อีหยังให้กูมางมปลาอีหยัง
จมมาก่อไฟนี่
บ่แม่นพี่แรมเนาะนมบ่ใหญ่บ่หยังบ่ได้เด้มีแต่หัว
จมมาบ่ได้กินนี่
โอ้ย
ได้ชั่ว
ต้องลงน้ำบ่นี่ต้องลงน้ำบ่
ลง ได้ชั่วอยู่แล้ว
โอ้ยตายตายตายตัวกูอีกแล้ว โอ้หามึง เดี๋ยว เอาละแม่ ของมึงมันบอลสะก่อนมันทันได้บอลอยู่นี่ มันขึ้นอยู่นั่นหัวทางหิม เบิ้งเอาเบิ้ง
ไฟ
แพงน้องว่าซ้ำกันพันนะว่าแพงน้องแพงน้อง
ได้อยู่แล้วแล้วมันได้ปลาคอใหญ่ให้กินให้น้องได้กินแน่นอนมื้อนี้น้องบ่ต้องห่วงน้องสิได้เผาแซ่บ
จะว่าได้กินจีหอยซันเดอร์กูมื้อนี้ เอาเด้อทีมงานดังไฟถ่าเด้อดังไฟถ่าปลาคอใหญ่เด้อ เอาให้มันได้ปลาเด้อบ่แม่นว่าขึ้นมามีแต่สลาง ขี้ไม้ขี้ตอเอาให้มันได้ปลาคอนั่นน่ะให้มันได้ปลา
ได้อยู่แล้วน้อง สิบ่ได้ปลาย่อนจมนี่ล่ะ จะจมเดี๋ยวได้ตัวบักใหญ่
เคยเบิ่งอยู่บ่ว่าใหญ่สังทองเงาะมันจมมันก็ได้ปลาบักหลายจังเด้ สิเป็นรจนานั่นๆอี <laughs> โอ้คน
ไปลงไป
น้อยๆก็ว่านแหแตกเว้ย
โอ้ยลงไป เร็วๆ
อยู่ว่าเถอะเว้ย
ลงไปเลย
เอาอะ
ฮะ งมดีๆได้ล่ะ
ทีมงานเซฟกูเด้อบ่มีไผเซอร์เวย์จักคน เดี๋ยวหนูสิ
ได้บ่น้อง
อุ้ย
พอบ่น้องพอบ่
เดี๋ยว
พอบ่
พูดมันขึ้นอยู่
พอบ่น้อง
งุ้มแหงงุ้มหยังนั่นน่ะ
เฮ้เฮ้พ่อเฮ้
พอบ่น้อง ไปทางนี้แล้วน้องทางนี้แล้ว
ไอ้
มึงดู พอบ่
ไอ้ปลา ปลาเอียน
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
บ่มีเกล็ดปลาเอียน
เอียนเอียนเอียนกูเอียนกูเอียนกูปล่อยหาเด็กดัง
เอา
ของกูเอง
ทำไมใช่บ่ ยังคือโนดอุ้ยไอ้ ทำไมแล้ววะ
ยังล่ะ
จำไว้เลยโบ จำไว้เลยกบแต่ นี่มันนี่
ไปไสล่ะมันไปไสล่ะ
ลงหั่นล่ะ ย่านเด้อ
บ่ลง มันมา
ที่ตัวมันหลายเนี่ย
อีหยังมันมืดมันค่ำมันฮะ บ่พากันปิดรายการนี่เทื่อ
บ่ได้กูยอมแล้ว
บ่ได้หยัง
ลูกลำโขงนะมึง
ปลาอยู่ของไฟพุ่นน่ะเขากี้ไว้เรียบร้อยอ่ะ
มาใช่
มาตึกให้มันเมื่อยเฮ็ดหยัง
มาใช่
ไปเฉลยเห็นหยังละบาดนี่
ซื้อมาจากตลาด
โอ้ยเบิดเลยเดี๋ยวเขาก็หาว่าไอ้ทั่วทีทั่วแดน กี่ตัวบาดนี้
นี่
เสียหาย
ปลาเข็งพร้อมนี่
เจ้าหูจักว่าไอ้
ผมเห็นแบบไอ้กกแต่
เจ้าจักว่าไอ้
กกแต่อันมาเก็ตครับ
นี่ล่ะวงการบันเทิงนี่ล่ะวงการบันเทิงเฮา ไปหาเห็ดคือทรงคือ
เสียปู เสียปูกกแต่กันมาวันนี้นะก็ไม่กำลังใจมาเอางูใส่ข่อยข่อยสินำหมดอยู่เนาะครับติ
มาให้ข้อเสนอว่าซื้อมาโลแล้วนะพยายามให้เฮาเฮ็ดคือเพิ่นแต่บ่เฮ็ดเด้บ่ได้คือบ่ได้ได้คือได้ของเฮาอ่ะ
นี่คอยดูเดี๋ยวต้องได้แน่นอนมื้อนี้สิมานั่งบ่ปิดรายการเด้อสินั่งกินก่อนเลยสิปิดให้เบิ่ง
คันบ่ได้ปลาข่อบ่ปิด
บ่ได้บ่ยอมทำติกเข้ามา
ไปตามต้อยไล่สด
เพราะว่า
ขายรถ
ตัวกูลงไปแล้ว
นี่ว่ะ
โย่
เกิดมาบัดขายรถก็ไม่ได้แล้ว
<laughs> พอถือซบประมาทด้วยซุ่มกกแต่มากกดดันครับ
ที่ดูถูกใช่ปะ จำแก้วค่ะ มายัง
มาแล้วปลาข่อ
ว้าวได้อยู่เด้อหักหัวหักหัวมันหักคอมัน คือว่า นี่นะคันเฮาซื้อมันติดตัวใหญ่กว่านี้ มันบ่มีผู้ใดปึกไปซื้อตัวน้อยมาออกรายการดอกนี่ของแท้เฮา
เหยียบเกลือก่อนนะ
เหยียบเกลือ นี่ยังดิ้นเดียวๆอยู่เลยปลาสดๆจากน้องนะคะ นี่ล่ะบ้านๆเฮาเลย ถึงสิถือตัวก็บ่เป็นหยังถือตัวมาลงก็บ่เป็นหยัง้
เอาน้องเอ ย
มันสิดิ้นตัวน่ะ มันสิดิ้น
วันนี้ได้กินปลาข่อแล้วสมใจหรือยังจ๊ะ
สมใจแล้วเดี๋ยวให้มันสุกก่อน โอ้โหมันไฟเสียสลับสลับอยู่
อันนี้ก็เผาแล้วนะฮะอันนี้เป็นแจ่วมะกอก เจียวมะกอกจากน้องคำติกเพราะว่าสมซื่ออยู่แล้วครับรายการตูดกิน
เนี่ย อันนี้เนื้อปลาหมอฮ้อนๆนี่กับแจ่ว คุย นี่ จำคุยแจ่วสิโอ้
เป็นไงครับ อย่างนี้ต้องลองแล้วน้อง
เดี๋ยว
ห่อนปั๊บนี่ฮะได้ดีสมใจหรือยัง โอเคนะครับรอบนี้บ่อยากให้FC ทั้งหลายเดี๋ยวเบิ่งกันแล้วล่ะพวกเฮาทั่วทีปทั่วแดนมื้อนี้น้องก็อยู่น้ำจนดึกครับตั้งแต่เช้า อยู่จนดึกเลยนะตั้งแต่เช้าเลยได้กินแล้วนะฮะและพร้อมกับแจวมะกอกของ
แจ่วบักกอก
น้องติ๊กจัด
แมน
เต็มมาแล้วกับข้าวเหนียวนะครับรายการถั่วทีปถั่วแดนก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องคำติ๊กจากตู้กินนะครับเรื่องกินไว้ใจเพิ่นเลยนะครับเพิ่นไปอยู่ไสมองนั่นแซ่บแน่นอนนะ
ใช่
และถ้าเรื่องไปทั่วทีปทั่วแดนก็ต้องพวกผมเลยล่ะครับอ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับคำติ๊กครับพวกเฮานะครับถั่วทีปถั่วแดนต้องลาไปก่อนวันนี้เราจะกินปลาข่อแล้วนะลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ
EP หน้าเจอกันใหม่ EP หน้าทั่วทีปทั่วแดน
ถ้า EP หน้ามีหนูไปด้วยเดี๋ยวขอให้มันแบบไฮโซกว่านี้หน่อยนะ
โอเค
ไม่เอาแล้วนะแบบนี้
พี่ขอโทษน้องเดี๋ยวพี่จัดเต็มให้เลย
ต้องบอกดีๆจะเดี๋ยวเตรียมตัวมาถือ
เดี๋ยวพี่ จะจ้างผู้ชายเอ็นให้น้องเฉพาะ สัญญาอ่ะลุยห้องผมห้อง
ขอใครเด้อ